สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้จะชวนพี่น้อง FC มาพูดคุยในหัวข้อเรื่อง เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล มีพี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับก็ ฝากข้อคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปหลายๆคลิปเหมือนกันพี่น้องบางคนบางท่านก็ส่งข้อความเข้ามาในห้องไลน์ใน ห้องแชทบางคนบางท่านก็โทรศัพท์เข้ามาก็มี สอบถามเข้ามาบอกว่าลุงนนท์ พี่นนท์ ขอถามหน่อยเถอะเพราะว่าผมมีเรื่องราวค้างคาในใจมานานแล้วอยากจะถามว่า ทำไม รัฐบาลไทยในขณะนั้นและกองทัพบกไทยในตอนนั้น จึงยุบชค513ค่ายปักธงชัยทิ้ง บอกว่าอย่างนั้นนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับวันนี้เลิกงามยามดีนะครับบรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีก็เลยอยาก นำคำถามเหล่านี้มาพบปะมาพูดคุยมาตอบให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบร่วมกัน แต่ก่อนที่จะตอบคำถามของพี่น้องนะครับผมก็จะเล่า ความเป็นมาก่อนที่จะเกิดทหารพรานชค513ค่ายปักธงชัยให้พี่น้องได้ฟังก่อนเพราะว่าพี่น้องเยาวชนคนรุ่นใหม่รุ่นหลังๆเนี่ยเขาจะไม่รู้เรื่องราวความเป็นมาในอดีตว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ก็เลยอยากจะเล่าก่อนนะครับในช่วงปีพ.ศ. 2508 เท่าที่จำได้นะครับตอนนั้นลุงนนท์ก็ยังไม่เกิดนะครับแต่ก็มีข้อมูล บอกว่า พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับเขาได้เคลื่อนที่จากทาง เวียดนามเข้ามาที่ลาวแล้วก็ลอยคอข้ามแม่น้ำโขง เข้ามาในพื้นที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับแล้วพอ มีช่วงหนึ่งนะครับก็เกิดการปะทะกับกองกำลังของฝ่ายไทย นะครับจนรัฐบาลไทยประกาศเป็นวันเสียงปืนแตก นี่คือในช่วงแรกๆนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับเขาก็ลอยคอข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาทาง จังหวัดเชียงรายนะครับแถบนั้นมันเป็น แม่น้ำโขงกั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวไว้นะครับเขาก็ข้ามเข้ามา คนที่สนับสนุนตอนนั้นที่ผมมีข้อมูลแล้วก็ไปอ่านข้อมูลเชิงลึกนะครับเขาบอกว่าเป็นประเทศจีนเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ฝักใฝ่ในพรรคคอมมิวนิสต์คือลัทธิคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับก็ส่งกำลังของเขาเข้ามานะครับจากนั้นก็มาเชิญชวนมาชักชวนพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ไกลปืนเที่ยงอยู่ในพื้นที่ยากลำบากในพื้นที่ป่าภูเขานะครับก็ชวนกันบอกว่าไม่ได้ละรัฐบาลไทยทำแบบนี้ทำไม่ถูกรัฐบาลไทยกดขี่ข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนหลายคนหลายท่านก็หลงเชื่อ บุกป่าปีนเขาขึ้นไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มันไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานพี่น้องสถานการณ์ในตอนนั้นผกค.หรือว่าคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเข้ามายึดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคตะวันตกคือเขายึดหมดพี่น้อง ตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังมันเป็นเรื่องจริง สถานการณ์ในขณะนั้น รัฐบาลไทยเนี่ยเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเขาก็ส่งกองกำลังทหารเข้าไปทำการปราบปรามกวาดล้างอย่างหนักแล้วก็ทุกพื้นที่ แต่ยิ่งปราบเจ้าผกคเนี่ยมันยิ่งเยอะนะครับยิ่งมีพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย เข้าไปร่วมอุดมการณ์เนี่ยเยอะมาก จนกระทั่งท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้รับตำแหน่งเป็นเสนาธิการทหารบกในขณะนั้นนะครับท่านก็มีแนวคิดว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาภาพรวมขนาดใหญ่มันเป็นปัญหาเฉพาะ ผู้คนในพื้นที่เพราะว่าพี่น้องประชาชนคนในเมืองบางส่วนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับ นโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมันเป็นเฉพาะพื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในถิ่นกันดารตามป่าตามเขาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็คิด วิเคราะห์จากนั้นท่านพลเอกชวลิตท่านก็ได้นำแนวคิดเนี่ยเข้าไปประชุมหารือ ใน การประชุมกองทัพบกนะครับเขาจะประชุมยังไงตอนนั้นก็ต้องบอกพี่น้องเราไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกนะครับแต่เล่าความเป็นมาตามข้อมูลที่ได้รับตามที่ได้อ่านนั่นแหละนะครับจากนั้นเขาก็เกิดโครงการทหารพรานขึ้นมานะครับถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมีคำสั่งในช่วงวันที่7ตุลา2521นะครับบอกว่าให้ตั้งทหารพรานขึ้นมานะครับพอช่วงประมาณสัก พฤศจิกายนนะครับก็เริ่มมีทหารพรานขึ้นมานะครับในช่วงแรกๆเนี่ยเขาเอาไปฝึกที่ค่ายฝึกรบพิเศษหนองตะกู กองพลรบพิเศษที่9นะครับซึ่งอยู่ตำบลวังกะทะ ประมาณนั้นนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จำได้ประมาณนี้ ในเวลาต่อมาทหารพรานกลุ่มนี้นะครับเขาก็ได้เคลื่อนย้ายมาที่ ค่ายปักธงชัยตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับจากนั้น ทหารพรานชค513ค่ายปักธงชัยเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นเขาฝึกทหารพรานฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยนะครับฝึกให้ กองทัพภาคที่1ฝึกให้กองทัพภาคที่2ฝึกให้กองทัพภาคที่3กองทัพภาคที่4แล้วก็ฝึกให้หน่วยนาวิกโยธินก็ฝึกให้ นะครับเพราะว่าในช่วงนั้น ไม่มีหน่วยทหารพราน ค่ายปักธงชัยเป็นหน่วยแรกและเป็นต้นแบบของทหารพรานไทยทั่วประเทศก็ว่าได้นะครับ พอเข้ามาฝึกนะครับฝึกจบช่วงนั้นผอ.ก็เยอะนะครับช่วงแรกๆเนี่ยถามว่าเอากำลังพลเอามาจากไหนนะครับเท่าที่จำได้นะครับพันเอก วันชัยอัมพุนันท์หรือว่าพ่อโป้เนี่ยเขาก็ไปชักชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอน้ำยืนมาได้160 คน ก็เอามาฝึกร่วมกันฝึกจบก็ส่งกลับเข้าไปในพื้นที่ สถานการณ์ในตอนนั้นผกคเนี่ยเขาเลืองอำนาจเขมรแดงเนี่ยเขาเลืองอำนาจมากนะครับเขามีพลังส่งกำลังพลทหารพรานของเราเข้าไปนี่ก็ถูกยิงต่อสู้แบบอย่างหนัก พี่น้องทหารพรานหลายคนหลายท่านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่เขาไม่ได้ยุติโครงการเท่านั้นเขาก็ฝึกทหารพรานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจาก1กองร้อย2กองร้อย3กองร้อยคือฝึกไปเรื่อยพี่น้อง นะครับ แล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 เป็นต้นมาเนี่ยทหารพรานรบหนักมากนะครับ รบหลังจากยุทธการหนักๆครั้งสุดท้ายเท่าที่จำได้นะครับคือในช่วงปีพ.ศ. 2530 ก็คือยุทธการช่องบก จบจากยุทธการช่องบกเขาก็ไปรบที่ยุทธการบ้านร่มเกล้าเนี่ยเป็นยุทธการที่ใหญ่สุดหนักสุด ของทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยนะครับจากนั้นนะครับเขาก็ไปประจำถิ่นไปคุมพื้นที่สถานการณ์ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ลดน้อยถอยลงมาถอยลงมาถอยลงมานะครับจนช่วงประมาณปีพ.ศ. 2535 คนของพรรคคอมมิวนิสต์ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาก็ วางอาวุธ เดินทางลงจากภูเขา กลับมาร่วมเป็นผู้พัฒนาชาติไทยก็มาเป็นผลท.นะครับจากนั้นรัฐบาลเขาก็จัดสรรที่ทำกินให้ พี่น้องเหล่านั้นนะครับคนละ15ไร่แล้วก็ให้เงินไปลงทุนครอบครัวหนึ่งก็ประมาณ 250,000 ประมาณนี้นะครับนี่คือ คนของพรรคคอมมิวนิสต์เขาได้นะครับเพราะว่ามีการเจรจามีการตกลงในทางลับหรือยังไงก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าข้อมูลนี้มันไม่ใช่ข้อมูลที่ปกปิดนะครับพี่น้องบางคนบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยนนท์นาวินมาแถลงข่าวรู้เรื่องจริงหรือเปล่าคือตอนนี้มันไม่ปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้กันหมดพี่น้อง แต่เราไม่มีหลักฐานที่เป็นเอกสารอ้างอิงเท่านั้นแต่ทางข้อมูลข่าวทางหน้าสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์หนังสือพิมพ์เขารู้กันหมดแล้วพี่น้องนะครับว่าคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ย เขาได้ที่ทำกินคนละ15ไร่ ได้เงินเป็นค่าใช้จ่ายในการลงทุนหาเลี้ยงชีพเนี่ยครอบครัวละ 250,000 นะครับงวดสุดท้ายเขาเพิ่งจ่ายให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ไปเนี่ยในช่วงของรัฐบาลของพลเอกสรยุทธ์จุลานนท์นะครับประมาณนี้นะครับ จากสถานการณ์ที่รบกันที่บ้านร่มเกล้าเนี่ยนะครับเมื่อมันจบเรียบร้อยนะครับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่ามันเริ่มคลี่คลายลง กำลังพลทหารพรานเนี่ยจะเริ่มตกงานแล้วพี่น้อง แต่สถานการณ์ในตอนนั้น แง่คิดมุมมองของกองทัพบกเนี่ยก็มองเอ๊ะ ไอ้พวกทหารพรานกลุ่มนี้นักรบชุดดำทั้งหมดเนี่ย การลุกรบในอดีตตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. 2521 เป็นต้นมาเนี่ย ผลงานของเขาโดดเด่น มีประสิทธิภาพมาก สามารถ ลดแบบเรื่องค่าใช้จ่ายงบประมาณต่างๆเนี่ยให้กับ ทหารหลักได้เป็นจำนวนมาก เคลื่อนที่ก็เร็ว งบประมาณในการเดินทางเคลื่อนที่โครงการต่างๆอะไรต่างๆมันก็ลดค่าใช้จ่ายลงเยอะนะครับจากนั้นเขาก็คงไว้นะครับ ยังไม่ยุบ ทหารพรานตามกองทัพภาค แต่ในตอนนั้นนะครับเท่าที่สังเกต ผมติดตามข้อมูลตลอดนะครับเขาก็จะเริ่มยุบ กำลังพลในส่วนที่ เขาเรียกว่าภายใต้การบังคับบัญชาของชค13ค่ายปักธงชัยลง ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าชก80เขาก็ยุบลง จากนั้นเขาก็ไปยุบชค514หน่วยปฏิบัติการลับหน่วยปฏิบัติการปราบปรามกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็ถูกยุบแล้วกำลังพลส่วนนั้นไปที่ไหน นะครับเขาไม่ได้ทอดทิ้งตอนนั้นนะครับเขาก็บอกเลยว่าใครอยากจะมาอยู่ที่ชค513ค่ายปักธงชัย ก็มาได้นะครับกำลังพลจากชค80จากชค514นะครับค่ายฝึกรบพิเศษประตูผาทางโน้นนะครับเขาก็
ขอสู้ศึก
พาตัวตนของเขาเนี่ยมาประจำการอยู่ในค่ายปักธงชัย นะครับจากนั้นกำลังพลส่วนนี้ถูกส่งเข้าไปประจำการอยู่ตามตะเข็บชายแดนหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1นะครับกองทัพภาคที่
ฝ่าฟัน
2แล้วก็ขึ้นไปทางกองทัพภาคที่
ใจ
3นะครับในพื้นที่แถบอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับแถบแม่อายแถบท่าตอนแถบอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ส่วนมากนะครับแล้วก็จะไปตั้งชก
จะแน่วแน่
หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานจู่โจม ไว้ที่นั่นนะครับด้วยเหตุนี้
จะยอมตาย
พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของลุงนนท์เนี่ยไปได้ลูกได้เมียได้ครอบครัวในพื้นที่แถบนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ
หมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง
จากนั้นในเวลาต่อมาครับพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ขึ้นเป็นรัฐบาล
หลังองค์ พระปฏิ
นะครับเขาก็ได้เหมือนมีการประชุมหารือกับผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ไม่ท้อถอย คอยสร้าง
บอกว่าทหารพรานชค13ค่ายปักธงชัยเนี่ยมันไม่จำเป็นอีกแล้วผู้ก่อการร้ายก็ไม่มียาเสพติดก็ลดน้อยถอยลง
ไม่เรรวน พวาผวังคิดกังขา
คงกำลังโครงการชค513 ไว้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับ
ไม่เคืองแค้น น้อยใจ
ประเทศชาติอีกแล้วเขาคงคิดประมาณนี้อันนี้เป็นแง่คิดส่วนตัวของลุงนนท์เอง
ในโชคชะตา ไม่เสียดาย
นะครับเขาก็เลย
ชีวา
ยุบ
ถ้าสิ้นไป
ชค513ค่ายปักธงชัยลงเขายุบโครงการนะพี่น้อง จากนั้นเขาก็ประกาศต่อบอกว่ากำลังพลทหารพรานจู่โจมจากชค13ค่ายปักธงชัย ใครที่จะเดินทางไปเป็นทหารพรานในพื้นที่กองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่3กองทัพภาคที่4ก็ให้เลือกเอา นะครับจากนั้นกำลังพลก็เริ่ม เขาเรียกว่าเป็นผึ้งแตกลังนะครับบางกองร้อยก็บอกผมจะไปอยู่กองทัพภาค1บางคนขอไปอยู่กองทัพภาค2บางคนบอกผมไปอยู่ภาค3ก็แล้วกัน เกิดบ้านแตกสลายขาดพี่น้อง นะครับอีกส่วนหนึ่งก็น้อยอกน้อยใจ บอกลบลุกบุกบั่นประจันบานมา รอแล้วรอเล่ารออยากจะให้ทางการเขาบรรจุเป็นทหารประจำการสุดท้ายเขาก็ยุบกำลังพลทั้งหมด ทิ้งนะครับใครไม่ไปให้ลาออก ใครจะไป ให้เลือกเอาว่าจะอยู่ในพื้นที่ภาค1ภาค2ภาค3ภาค4ก็แล้วแต่ นะครับมันแตกแล้วตอนนี้ค่ายปักธงชัยนะครับก็ถือว่า เป็นอันยุติบทบาทของชค513ค่ายปักธงชัยด้วยเหตุ ไม่มีผู้ก่อการร้ายให้ปราบแล้ว ไม่มีกองกำลังต่างชาติ ให้บุกแล้วตรงนี้มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึก ฆ่า ขุนพล หากมีข้อคอมเมนต์ใดๆนะครับก็ให้ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวลุงนนท์ก็ตามไปตอบนะครับแต่ว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์อย่าไป ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะครับมันไม่ดีนะครับก็ให้แบบในลักษณะเป็นการถามกันแล้วลุงนนท์ก็จะไปตอบนะครับส่วนฉากหลังวันนี้ ลุงนนท์ได้ นำภาพบรรยากาศการจัด งานคืนสู่เหย้า มาเป็นฉากหลัง นะครับเป็นภาพของพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง หลายกองร้อยหลังจากที่ชค13ค่ายปักธงชัยเขายุบตัวลง แล้วก็ต่างคนต่างไปทำมาหากินห่างหายกันไปนาน จนกระทั่ง ในช่วง ปีพ.ศ.
2552 53 54 55เนี่ยเขาก็ มาร่วมจัดงานวันคืนสู่เหย้ากัน คลิปที่ผมนำมาให้พี่น้องได้ชมนะครับเป็นคลิป ในปีพ.ศ. 2557 ก็จะมีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง ผู้บังคับบัญชาหลายคนหลายท่านเดินทางเข้ามานะครับก็ให้พี่น้องได้ชมได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฟังแล้ว หากพอที่จะถูกใจอยู่บ้างช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ